เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกขายนะครับคันนี้เป็น Toyota ครับปี เก้าสี่ Toyota ท้ายโด่งครับ ราคาสุดคุ้มเลย สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองไปขับเที่ยวครับใช้งานเดินทางไกลได้สบายครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน พร้อมโอนนะครับ รถขับได้ปกติเล่มพร้อมโอน บอดี้ดีสีสวยห้องเครื่องสีสวยเดิมๆ สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ครับตะเข็บซ้ายขวาซุ้มโช้ครอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก ภายในก็สวยเช่นกันนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เป็นเกียร์ออโต้นะครับ กระจกมองข้างปรับมือนะครับหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะหลังมีขาดตะเข็บบ้างครับตามรูป โดยรวมแล้วก็ยังคุ้มๆครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท รุ่นนี้อึดทนครับ ขับใช้งานสบายๆ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ